ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของเราก็ปิดให้บริการแล้วนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็พี่นะครับที่ติดตามกันอยู่นะครับตอนนี้กระดูกของเราเหลือประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้กระดูกก้นหม้อนะฮะอ่ะโอเคแกะเนื้อให้น้องอย่างเดียวเดี๋ยวพี่เขาจะมาบ่นเราอีก
ให้ใครเนี่ยเจ้าคุณหลง
เจ้าคุณหลง ไปนอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้
พอดังปุ๊บมีปลอกคอเลยเดี๋ยวนี้
ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะพอคลิปออกไปเนี่ยมีปลอกคอเลยวันนี้ด้วยคลิปเพิ่งติดฟีดวันนี้ติดมีปลอกคอมาเลย นะครับก็เป็นกระดูกเล้งนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าผมใช้กระดูกอะไรผมใช้กระดูกเล้งนะครับกระดูกเล้งมันไม่สามารถกินได้มันไม่ใช่กระดูกอ่อนนะเราต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าในคลิปต่อๆไปนะอย่าดราม่าผมเลยนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายน้องนะ ก็อยากให้น้องเขาได้อิ่มท้องนะเพราะเขาเป็นหมาจรมานะครับนะครับนี่เนื้อเน้นๆนะครับพี่ๆอยากรู้ว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่
น้องเป็นหมาหมก
ซอยวิภาวดี11นะครับแยก4นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสายพานนะครับผม รสชาติเยี่ยมมากราคาน้ำซุปเริ่มต้นที่ถ้วยละ40 บาทเองครับความประสงค์ของพี่ๆก็คืออยากให้เป็นเนื้ออย่างเดียวก็คือจัดเลยครับนี่
ดูครับ
<laughs> กินด้วยเจ้าของร้านกินด้วย
กินโชว์ด้วย
ไอเนื้อหม้อน้ำซุปนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่เอามาขายต่อนะผมทิ้งหมดทุกอย่างนะครับเพราะว่าทำใหม่วันต่อวัน
ที่ร้านเริ่ม5 บาทนะ
ตอนนี้เรามีวัตถุดิบหลักแล้วนะครับแล้วก็รอลูกค้าของเรานะครับลูกค้าประจำนะครับมารับของนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะมาไม่ไหวครับลูกค้าตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นนะครับนอนอยู่ที่เดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวันนี้จะเดินไปหาเขานะนู่นจะหลงนอนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปพร้อมกันครับทุกคน เนื้อล้วนๆนะครับวันนี้ผมจัดให้เนื้อล้วนๆเลยตอนที่ผ่านมาผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วผมก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมหมากินกระดูกไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าเนี่ยทุกคน อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยเวลาเขากินเสร็จเขาจะเหลือเนี่ยเขาไม่กินด้วยนะกระดูกเขาก็วางไว้ตามหน้าบ้านของคนอื่นผมก็จะคอยเก็บอันนี้ผมจะคอยเก็บจริงๆ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมเครียดมากเลยที่หลังจากที่ทุกๆคนเม้นมาว่าหมากินกระดูกไม่ได้รู้สึกผิดทันทีแล้วครับแต่พอพี่ๆอีกกลุ่มนะมาให้กำลังใจนะครับว่ามันกินได้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเอาแบบไม่มีกระดูกเลยดีกว่ามาลงมา มาโหดีใจมากเป็นไงบ้างลูกได้ข่าวรถชนเหรอมานี่มาอันนี้เร็วหลบรถก่อนลูกว่าโอ้โหดีใจอันนี้เร็วหลงอันนี้อันนู้นกระดูกลูกอันนี้เนื้อมาลงมาอ่ะเร็ว มาโอ้ เจ้าหลง ไปค่อยๆเดินลูกนะ ทุกคนดูดิ